สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการเรียงลำดับเศษส่วนและจำนวนคละของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ การเรียงลำดับเศษส่วนและจำนวนคละ ใช้วิธีเขียนจำนวนคละในรูปเศษเกิน หรือเขียนเศษเกินในรูปจำนวนคละ แล้วทำตัวส่วนให้เท่ากัน ใช้วิธีเปรียบเทียบจำนวนทีละคู่ แล้วเรียงลำดับจากมากไปน้อย หรือจากน้อยไปมาก ใช้วิธีเปรียบเทียบโดยใช้เศษ1/2เป็นเกณฑ์ การทำส่วนให้เท่ากัน วิธีหนึ่งคือการหาครณ.ของตัวส่วนนะคะ ซึ่งเราจะใช้กับระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ เราสามารถเลือกวิธีการที่หลากหลาย มากกว่า 1 วิธีใน 1 ข้อนะคะ เรามาดูตัวอย่างที่ 1 นะคะ ตัวอย่างแรกให้เรียงลำดับจากมากไปน้อยนะคะ มีเศษส่วนมาให้ทั้งหมด 4 จำนวน ได้แก่นะคะ เศษ6/15 เศษ3/5 เศษ5/6 และเศษ4/3 นะคะ โจทย์ข้อนี้ให้เราเรียงจากมากไปน้อยนะคะ นักเรียนพิจารณาเศษส่วนทั้ง 4 จำนวนนี้ก่อนนะคะ สังเกตดู 3 จำนวนแรกเนี่ยจะเป็นเศษส่วนแท้นะคะ มีเศษ4/3 ที่เป็นเศษเกิน เศษเกินหมายความว่าไง หมายความว่าเขาจะต้องมีค่ามากกว่า 1 นะคะ ซึ่ง 4/3 นะคะ ถ้าเขียนเป็นจำนวนคละก็จะได้ 1 เศษ1/3 ซึ่งมากกว่า 1 แสดงว่าเขาจะต้องมากที่สุดนะคะ ดังนั้น เศษส่วนแรกที่มากที่สุดก็จะเป็นเศษ4/3 นะคะ ดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องเอามาเปรียบเทียบก็จะเป็นเศษส่วนอีก 3 จำนวนนะคะ คือเศษ6/15 เศษ3/5 และเศษ5/6 นะคะ ของป.6 นะคะ เราจะทำส่วนให้เท่ากันนะคะ โดยการหาครณ.นะคะ หาครณ.ของอะไร หาครณ.ของ 15 6 และ 5 นั่นเองนะคะ ซึ่งครณ.ของเขาก็คือ 30 นะ นี่คือการหาครณ.โดยการหารนะคะ มีตัวอย่างให้ดูนะคะ ครณ.คือ 30 หมายความว่ายังไง หมายความว่าเราจะต้องทำเศษส่วนทั้ง 3 จำนวนนี้ให้มีส่วนเท่ากับ 30 นั่นเองนะคะ เศษ6/15 นะคะ ก็คือ นำเศษ2/2 มาคูณนะคะ เพราะว่า 15 คูณ 2 เท่ากับ 30 นะคะ เศษ5/6 นะคะ 6 คูณ 5 เท่ากับ 30 นำเศษ5/5 มาคูณนะคะ จำนวนสุดท้าย เศษ3ส่วน5นะคะ5คูณ6เท่ากับ30นำเศษ6ส่วน6มาคูณนะคะทั้งเศษและส่วนนะ ได้มาแล้วนะคะ6คูณ2เท่ากับ12นะคะ15คูณ2เท่ากับ30นะเรียนดูไปนะ5คูณ5เท่ากับ25 6คูณ5เท่ากับ30 3คูณ6เท่ากับ18 5คูณ6เท่ากับ30นะเมื่อเราพิจารณาก็จะเห็นว่า25มากที่สุดใช่ไหมคะตอนนี้ตัวส่วนเราเท่ากันหมดแล้วคือ30นะคะเศษที่มากที่สุดคือ25นะคะก็คือเศษ5ส่วน6รองลงมาคือ18ก็คือเศษ3ส่วน5และจำนวนที่น้อยที่สุดนะคะก็คือ12เป็นของเศษ6ส่วน15นะคะ พอเราเรียงจากมากไปน้อยนะคะเมื่อกี้ที่เราคิดคือจำนวนแรกก็ต้องเป็น เศษ4ส่วน3นะคะตามด้วยเศษ5ส่วน6นะคะตามด้วยเศษ3ส่วน5และ เศษ6ส่วน15ตามลำดับนะคะ ต่อไป เรามาดูตัวอย่างที่2นะคะตัวอย่างที่2โจทย์ข้อนี้ให้เรา เรียงจากน้อยไปมากนะคะ มีทั้งหมด3จำนวนนะคะจำนวนแรก2เศษ2ส่วน5นะคะเศษ7ส่วน3และเศษ16ส่วน6นะคะ ข้อนี้มีจำนวนคละ1จำนวนนะคะมีเศษเกินอยู่2จำนวนนะคะ ดังนั้นเราจะเปรียบเทียบกันเลยไม่ได้นะคะ ดังนั้น ทำเศษเกินเป็นจำนวนคละนะคะทำเศษเกินให้เป็นจำนวนคละก่อนนะคะก็คือเศษ7ส่วน3นะคะแปลงเป็น จำนวนคละก็จะได้2เศษ1ส่วน3นะคะส่วน เศษ16ส่วน6จะเท่ากับ2เศษ4ส่วน6นะคะ เมื่อนักเรียนพิจารณาดูนะคะจำนวนแรกคือ2เศษ2ส่วน5จำนวนนับคือ2ใช่ไหมคะอีก2จำนวนพอเราแปลงเป็นจำนวนคละแล้วจะเห็นว่ามีจำนวนนับเป็น2เหมือนกันนะคะเนื่องจากว่า2เท่ากับ2นะคะ เราจะนำเฉพาะเศษส่วนนะคะเฉพาะตัวที่เป็นเศษส่วนมาเปรียบเทียบกันนะคะคือได้แก่ เศษ2ส่วน5เศษ1ส่วน3และเศษ4ส่วน6นะคะเหมือนเดิมเราจะหาครณของ5 3และ6นะคะ เดี๋ยวตัวอย่างเขียนมานะคะตรงนี้นะ เราจะหาครณโดยการหารนะคะครณข้อนี้ก็คือ30นะคะ คือ30นะคะดังนั้นเราจะต้องทำตัวส่วนของทั้ง3จำนวนนี้ให้กลายเป็น30นะคะ เศษ2ส่วน5นะคะ5คูณ6เท่ากับ30นะคะนำ เศษ6ส่วน6มาคูณนะคะ2คูณ6เท่ากับ12 5คูณ6เท่ากับ30นะคะเศษ1ส่วน3 3คูณ10เป็น30นะคะนำ10ส่วน10มาคูณนะคะเท่ากับเศษ10ส่วน30นะคะจำนวนสุดท้ายเศษ4ส่วน6นะคะ6คูณ5เท่ากับ30นะคะนำเศษ5ส่วน5มาคูณนะคะ4คูณ5เท่ากับ20 6คูณ5เท่ากับ30เมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้วนะคะเราก็เปรียบเทียบได้เลยนะคะ12 10 20นะคะเรียงจากน้อยไปมากใช่ไหมคะน้อยไปมากก็คือ10 12และ30นะคะ ดังนั้นนะคะถ้าเรียงจากน้อยไปมากจำนวนที่น้อยที่สุดก็คือ เศษ7ส่วน3นะคะต่อด้วย2เศษ2ส่วน5และเศษ16ส่วน6นั่นเองนะคะ สองตัวอย่างน่าจะเพียงพอสำหรับการ เรียงลำดับเศษส่วนและจำนวนคละนะคะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมนะคะเพื่อให้เกิดทักษะมากขึ้นนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ